ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ คั่ว หน่อไม้ดองหมูสามชั้นของเคียเอง วันนี้นะคะเคียจะแกงหน่อไม้ดองค่ะ แกงคั่ว เอ่อ หมูสามชั้นหน่อไม้ดองนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก็มีกะทิ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้ม ดองเอง เอ่อพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด หมูสามชั้น แล้วก็พริกแกง น้ำตาล ผงนัวหรือผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ มาแกงกันเลยนะคะ ไปค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันโอลีฟลงไปหนึ่งช้อนแกงค่ะ พริกแกงลงเลยค่ะหนึ่งขีด ค่ะ พอผัดพริกแกงหอมแล้วก็ อ่า ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดค่ะ หมูสามชั้น สองขีด แล้วก็ หน่อไม้ดอง ครึ่งกิโลค่ะ ลงไปผัดกับไอ้พริกแกงนะคะ ยังไม่ต้องใส่กะทิ พอหอมแล้วก็ใส่กะทิค่ะ กะทิครึ่งลิตร แล้วก็ พอเดือดแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง แล้วก็ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงนะคะ ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหรือลูกโดดนะคะยี่สิบเม็ด แล้วก็ใบมะกรูดสิบใบค่ะ ชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิมหน่อไม้ดองดีกว่า เต้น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  อืม อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย